งดงามความล้ำค่าของทั้ง 5 ภูมิภาคให้ก้องกังวานไกลนะคะ And now Dr. Suwat Sitthilo will give us an honor of counting down to the opening ceremony for this Thailand Tourism Festival 2014 และบัดนี้นะคะ ขออนุญาตให้เราทุกคนพร้อมใจกันนะคะ นับถอยหลังสู่พิธีเปิดงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยปี 2557 ไปพร้อมๆ กับท่านประธานในพิธี ขออนุญาตนับถอยหลังจาก 5 ค่ะ 4 3 2 1 เชิญค่ะ Thailand Tourism Festival 2014 is now officially started. We hope this sound may present the sound of wonders that invite travelers from all around the world to explore and fall in love with Thailand. และนี่คือเสียงแห่งความมหัศจรรย์นะคะ ของเทศกาลเที่ยวเมืองไทยปี 2557 ได้ก้องกังวานไกลและเปล่งประกายสีสันแห่งความสุขสดใสทำให้ทุกคนตกหลุมรักประเทศไทยค่ะ และพร้อมที่จะพัฒนาการท่องเที่ยวไทยให้เติบโตก้าวไกลอย่างงดงามด้วยนะคะ โอกาสนี้จะให้ทางสื่อมวลชนได้ถ่ายภาพพิธีเปิดอย่างเป็นทางการของเรานะคะสำหรับงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยปี 2557 เพื่อนำไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ต่อไป โอกาสนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติ ผู้บริหารระดับสูงที่อยู่บริเวณด้านหน้าเวทีค่ะ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ ให้เกียรติถ่ายภาพบนเวทีนะคะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ ถ่ายภาพบนเวทีร่วมกับท่านประธานในพิธีนะคะ ท่านดร.สุวัฒน์ สิทธิหล่อ ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ปฏิบัติราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ท่านธวัชชัย อรัญญิก ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติผู้บริหารระดับสูงทุกท่านค่ะ May I invite to join me for pictures Dr. Suwat Sitthilo, Permanent Secretary of Ministry of Tourism and Sports, Mr. Thawatchai Aranyik, Governor of Tourism Authority of Thailand, and our special guests.
This festival will be held here at Challenger Hall 123, Impact Exhibition and Convention Center, Muang Thong Thani, from today to 8th of June. And as usual, we are proud to offer a showcase.
ครับคุณผู้ชมครับการเปิดงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยประจำปี 2557 เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 8 มิถุนายนนี้นะครับโดยในปีนี้นะครับก็จะชูแนวคิดครบเครื่องเรื่องท่องเที่ยวจะมีการจำลองหมู่บ้านท่องเที่ยวทั้ง 5 ภูมิภาคนะครับแนะนำเส้นทางแหล่งท่องเที่ยวเส้นทางในฝันและการขายสินค้าบริการท่องเที่ยวในราคาพิเศษซึ่งจะหวังในช่วงของมีการคาดการณ์นะครับในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ก็จะเป็นในช่วงวันหยุดยาววันแม่ด้วยนะครับก็จะเป็นการช่วยกันกระตุ้นบรรยากาศการซื้อขายแพ็กเกจการท่องเที่ยวภายในงานนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะ ก็ได้เริ่มต้นเปิดอย่างเป็นทางการโดยดร.สุวัฒน์ สิทธิหล่อ ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะ ซึ่งงานก็จะจัดจนถึงวันที่ 8 มิถุนายน 2557 ณ อาคาร Challenger 1-3 Impact เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรีค่ะ งานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยในปีนี้เป็นปีที่ 34 แล้วก็ถือว่าคึกคักเป็นอย่างมากเลยนะคะ วันนี้วันแรกนะคะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ด้วยนะคะ เป็นงานมหกรรมท่องเที่ยวครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบปีที่ทุกคนเนี่ยรอคอยมาเลยนะคะ ด้วยความครบเครื่องเรื่องท่องเที่ยว พบกับการนำเสนอกิจกรรมมากมายภายในงานค่ะ บนพื้นที่กว่า 60,000 ตารางเมตร ผู้ชมก็จะได้สัมผัสกับมนต์เสน่ห์เมืองไทยในหลากหลายรูปแบบด้วยกันนะคะ เปรียบเสมือนการยกเมืองไทยมาที่นี่ ทั้งการจำลองหมู่บ้าน 5 ภูมิภาคท่องเที่ยวค่ะ การสาธิตวิถีชีวิตวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น การแสดงอันเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้คุณเนี่ยต้องหลงรักประเทศไทยไปอีกนานเลยค่ะ ก็ไทยเที่ยวไทยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยจะเป็นการดีกว่านะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะมีให้เลือกนี่หลากหลายงานเลย แล้วก็แต่ละบูธก็จะมีการ แจกโบรชัวร์ด้วยนะคะ เป็นแพ็กเกจการท่องเที่ยวราคาพิเศษ แล้วก็เป็นการนำเที่ยวมีทัวร์นะคะ ในราคาประหยัดรวมไปถึงเที่ยวบินต่างๆด้วยนะคะ แบ่งเป็นโซนๆด้วยค่ะ
ครับซึ่งนอกจากการออกบูธจำหน่ายแพ็กเกจต่างๆแล้วนะครับยังมีการออกโซนร้านค้าร้านอาหารชื่อดังเมนูดังนะครับ นักท่องเที่ยวที่มาภายในงานนี้นะครับก็สามารถเลือกชมเลือกชิมและเลือกซื้อแพ็กเกจการท่องเที่ยวได้นะครับจากทั้ง 5 ภูมิภาคเลยทีเดียวซึ่งในงานนี้นะครับผู้เข้าร่วมชมงานจะได้รับข้อมูลการท่องเที่ยวแบบจุใจนะครับมีนิทรรศการครบเครื่องเรื่องท่องเที่ยวของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภายใต้แคมเปญหลงรักประเทศไทยและโครงการ Dream Destination กาลครั้งหนึ่งต้องไป ซึ่งจะนำเสนอ 10 แหล่งท่องเที่ยวในฝันนะครับ สุดอัศจรรย์ของประเทศไทย ด้วยระบบ 4D พร้อมรวบรวมสื่อประชาสัมพันธ์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยไว้อย่างครบครันเลยทีเดียวครับ ซึ่งกิจกรรมเทศกาลงานท่องเที่ยวทั่วไทยนะครับ ส่งเสริมการตลาดท่องเที่ยว ข้อมูลเกี่ยวกับรางวัลอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทย Thailand Tourism Award การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ การท่องเที่ยวแบบใส่ใจในสิ่งแวดล้อม Seven Greens กิจกรรมให้ความรู้และร่วมสนุกจากอนุสารอสทครับ รวมทั้งชมนิทรรศการของหน่วยงานพันธมิตรกับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานส่งเสริมการจัดการประชุมและนิทรรศการ ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศ และจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทยทั้ง 77 จังหวัดนะครับ ที่เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในแต่ละภูมิภาคก็มารวมอยู่ภายในอาคาร Challenger Hall 1-3 Impact เมืองทองธานีแห่งนี้ครับ
ค่ะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยู่ในบริเวณนี้ก็มาเที่ยวชมงานกันได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเข้ามานะคะก็จะได้สัมผัสถึงบรรยากาศนะคะที่น่าจะไปท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าเขาได้แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนแล้วก็มีกิจกรรมให้เลือกกันหลากหลายทีเดียวนะคะ นอกจากนี้ยังมีการจำลองหมู่บ้าน 5 ภูมิภาคท่องเที่ยวค่ะ หลงรักภาคเหนือรักในมนต์เสน่ห์ของวัฒนธรรมล้ำค่างานผืนป่าธรรมชาติ ซึ่งก็จะได้พบกับการจำลองครัวเรือนของชาวไทยลื้อชมการสาธิตผ้าทอลายน้ำไหลนะคะ คนโทดินเผา ขันโตกสลักไม้บายศรีเมืองเหนือ การแสดงจากศิลปิน ครูดนตรีพื้นเมืองล้านนา พร้อมกับคำแนะนำแหล่งท่องเที่ยวของภูมิภาคด้วยนะคะ ส่วนที่2ก็จะเป็นหลงรักภาคกลาง รักในมนต์เสน่ห์ตามรูปแบบเที่ยวหลากหลายสไตล์ภาคกลางค่ะ ชมการจำลองเรือนไทยหมู่ภาคกลาง ซึ่งจะมีการจำลองวิถีชุมชน ตลาดบกตลาดน้ำ การจัดแสดงภูมิปัญญาและศิลปวัฒนธรรม แนะนำแหล่งท่องเที่ยวโดดเด่นของ 19 จังหวัดภาคกลางด้วยนะคะ โซนของภาคอีสานเองก็มีเช่นเดียวกัน พบการจำลองหมู่บ้านชุมชนอีสาน จากเฮือนเย้าชาวภูไทยนะคะ ชมสถาปัตยกรรมลักษณะเฉพาะ เช่นซิมหรือว่าโบสถ์ของชาวอีสานนะคะ เพลิดเพลินกับศิลปะการแสดง พร้อมกับรับคำปรึกษาแนะนำแหล่งท่องเที่ยวของภูมิปัญญา ภูมิภาคของภาคอีสานด้วยนะคะ ส่วนลงไปกันที่ใต้กันบ้างนะคะ ก็จะมีการจำลองบ้านเรือนพื้นถิ่นภาคใต้เรือนปั้นหยา สัมผัสบรรยากาศวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวใต้อันหลากหลายทางวัฒนธรรม พบกับการแสดงสาธิตวัฒนธรรม ร้านชากาแฟนะคะ นี่เป็นโซนของภาคกลางนะคะ ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญต่างๆ ให้คุณผู้ชมได้เลือกไปท่องเที่ยวกันนะคะ เป็นแพ็กเกจราคาพิเศษด้วยนะคะ ซึ่งก็จะมีข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะคะ ส่วนของสีสันภาคตะวันออกก็มีเช่นเดียวกัน จะได้สัมผัสกับสถานที่พักตากอากาศระดับ High End Luxury นะคะ และสถานที่ท่องเที่ยวเลียบชายฝั่งชมภาพนิทรรศการ 3D นะคะ เสมือนยืนบนหาดทรายชมแฟชั่นโชว์เครื่องประดับอัญมณี พร้อมกับคำแนะนำข้อมูลของการท่องเที่ยวด้วยนะคะ
ครับซึ่งที่เห็นอยู่ณขณะนี้นะครับเป็นภาพบรรยากาศของโซนภาคเหนือนั่นเองนะครับก็จะมีการจำลองบ้านไทยลื้อ โดยเป็นการนำบ้านไทยลื้อหนองบัวจังหวัดน่านนะครับสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวิถีชีวิตที่มีชื่อเสียงของจังหวัดน่านจำลองครัวเรือนชาวไทยลื้อความงดงามในความเรียบง่ายครับวิถีชีวิตแห่งความพอเพียงสนุกสนานรื่นรมกับถนนคนเดินกิจกรรมสาธิตลิ้มรสอาหารเมืองเหนือนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวเส้นข้าวซอยข้าวเปิ๊บข้าวเงี้ยววัฒนธรรมดีโดดเด่นต่างๆนะครับชมการสาธิตผ้าทอลายน้ำไหลคนโทดินเผาขันโตกสลักไม้บายสีเมืองเหนือการแสดงจากศิลปินครูดนตรีพื้นเมืองล้านนาพร้อมให้คำแนะนำแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจของภูมิภาคนี้นะครับซึ่งบรรยากาศณขณะนี้นะครับก็มีประชาชนก็มาเดินเที่ยวชมในส่วนของภาคเหนือซึ่งบริเวณนี้ก็จัดให้ตามสโลแกนนะครับวัฒนธรรมล้ำค่างามผืนป่าธรรมชาติซึ่งเป็นการแสดงของโซนในส่วนของภาคเหนือนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ ใครที่ไปแอ่วเหนือเนี่ยต้องไปรับประทานเลยนะคะข้าวซอยนะคะแล้วก็น้ำเงี้ยวด้วยแล้วก็อาหารพื้นเมืองของภาคเหนืออีกหลากหลายชนิดด้วยกันนะคะนอกจากอาหารที่อร่อยแล้วคนภาคเหนือเป็นคนที่น่ารักนะคะแล้วก็ค่อนข้างจะใจเย็นนะคะส่วนใหญ่ก็จะ
ครับ ครับ อืม ครับ
ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีเลยนะคะก็มีโอกาสได้ไปสัมผัสแล้วก็ไปท่องเที่ยวในภาคเหนืออยู่บ่อยครั้งนะคะก็เป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งที่น่าไปท่องเที่ยวเช่นเดียวกันก็มาหาเลือกกันได้แพ็กเกจที่น่าสนใจมีให้เลือกนะคะโดยเฉพาะโซนของภาคเหนือนี่มีหลากหลายบูธด้วยกันนะคะ
ครับนี่ก็เป็นห้องครัวของภาคเหนือเองนะครับก็จะเห็นได้ว่าก็จะมีบริเวณที่จะจัดแสดงขันโตกนะครับขันโตกสลักไม้นะครับที่
ค่ะ
ชาวเหนือนิยมแล้วก็เป็นวัฒนธรรมของคนในภาคเหนือนะครับที่จะมีการรับประทานอาหารกับขันโตกนั่นเองครับ
ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในบริเวณของงานนะคะทางด้านหน้าที่มีพิธีเปิดไปเมื่อสักครู่นี้เองนะคะจะแบ่งเป็นโซนๆด้วยกันนอกจากจะมีการจำลองนะคะใน5ภูมิภาคแล้วนะคะก็ยังมีการจัดแสดงต่างๆอีกมากมายนะคะแล้วก็มีเป็นมุมเลยนะคะให้คุณผู้ชมได้เลือกชมกัน
ครับ ครับ
นอกจากนี้นะคะก็ยังสามารถที่จะมา ถ่ายรูปกันได้ด้วยมีสถานที่ท่องเที่ยวจำลองหลายๆที่ที่สวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ
ครับ เราพากันไปที่ภาคกลางนั่นเองนะครับ
ส่วนโซนนี้ เป็น ค่ะ
ซึ่งภาคกลางที่คุณผู้ชมเห็นณขณะนี้นะครับก็จะจำลองเรือนไทยภาคกลางนะครับซึ่งเป็นลักษณะแบบแผนเรือนหมู่หลังคาทรงสูงนะครับจำลองวิถีชุมชนเอกลักษณ์หมู่บ้านภาคกลางนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในนะครับเรือนไทยภาคกลางนั่นเองนะครับจะได้มีการสัมผัสชีวิตนะครับ ของคนภาคกลางไม่ว่าจะเป็นริมสองฝั่งแม่น้ำผ่านการจำลองตลาดบกตลาดน้ำมีการแสดงภูมิปัญญาและก็วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมีนิทรรศการนะครับศิลปวัฒนธรรมแหล่งท่องเที่ยวอันโดดเด่นของ 19 จังหวัดภาคกลาง แล้วก็นี่ก็คือการแสดงการละเล่นโบราณนะครับของชาวภาคกลางนั่นเองนะครับ
ค่ะ ซึ่งภาคกลางก็มีลักษณะที่โดดเด่นเช่นเดียวกันนะคะ รวมไปถึงทุกๆภาคเลย มีศิลปวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ตามและเฉพาะของแต่ละภาคด้วยนะคะ และที่เมื่อเห็นเป็นเมื่อสักครู่นี้ก็จะมีการจำลองด้วยสำล้อ
ครับ
นะคะ สำล้อก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เป็นเอกลักษณ์ของคนไทยเลย ชาวต่างชาติที่มาท่องเที่ยวในประเทศไทยก็นิยมนะคะ ที่จะไป นั่งรถโดยสารโดยสำล้อนี่เองนะคะ ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์แล้วเป็นไฮไลท์อีกหนึ่งที่นะคะ ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้กับประเทศไทยด้วยนะคะ
ครับ นี่คือขนมไทยภาคกลางนะครับ แล้วก็เครื่องจักสานต่างๆนะครับ สุ่มไก่นั่นคือหัตถกรรมทางภาคกลางนั่นเองครับ
ค่ะ
มาร่วมถ่ายภาพกันได้นะครับที่ บริเวณโซนของภาคกลาง
มาร่วมชมชิมช็อปแชะได้เช่นเดียวกันงานนี้นะคะ ก็เป็นงานที่กระตุ้นเศรษฐกิจได้นะคะ ของเมืองไทยได้อีกงานหนึ่งด้วยนะคะ
ครับ
ซึ่งนอกจากทั้งสองภาคแล้วเรายังจะมีอีกภาคอีสาน ภาคใต้ แล้วก็ภาคตะวันออกด้วยนะคะ จะให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ งานก็จัดขึ้นจนถึงวันที่ 8 มิถุนายนนะคะ นอกจากมีพิธีเปิดแล้วก็ยังมีการแสดงต่างๆด้วยค่ะ ส่วนโซนนี้เป็นของภาคอีสานค่ะ ภาคอีสานก็มีสโลแกนว่าแหล่งเรียนรู้อู่อารยธรรมนะคะ ก็จะมีการจำลองหมู่บ้านชุมชนอีสานจากเฮือนเย้าชาวภูไทยนะคะ สะท้อนภูมิปัญญาและวิถีชีวิตของชาวอีสานด้วยสัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งวิถีชีวิตในหมู่บ้าน ชุมชนคนอีสานค่ะ เพลิดเพลินกับศิลปะการแสดงต่างๆด้วย วัฒนธรรมประเพณีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะคะ ก็เรียกได้ว่าสวยงามตระการตามากๆเลยพร้อมกับยังมีการให้คำปรึกษาแนะนำแหล่งท่องเที่ยวของภูมิภาคภาคอีสานด้วยนะคะ
ครับ ครับ ซึ่งเรียกได้ว่าภาคอีสานนอกจากจะมีในส่วนของบรรยากาศของการจำลองหมู่บ้านของชาวอีสานแล้วนะครับ มีการสาธิต วัฒนธรรมท้องถิ่นประเพณีต่างๆ เครื่องจักสานต่างๆที่เราคุ้นเคยกันนะครับ แล้วก็ยังมีการแสดงการสาธิตการ ทำอาหารพื้นบ้านของชาวอีสานด้วย ก็สามารถมาลิ้มรสกันได้ที่ Impact ของเรานี่นะครับ
ค่ะ เชื่อได้ว่าคนไทยนะคะ เป็นส่วนใหญ่ชอบรับประทานอาหารที่มีรสจัดนะคะ
ครับ
แล้วก็ภาคอีสานนี่เป็นอาหารที่หลายๆคนถูกปากเป็นอย่างมากนะคะ ใครที่มีโอกาสก็ลองมาท่องเที่ยวกันได้ในช่วงของเย็นๆแบบนี้ แต่ยังไงก็ตามต้องวางแผนในเรื่องของการเดินทางสักนิดนึง
ครับ
เพราะว่าเส้นทางของ
ครับ
Impact เนี่ยอาจจะรถติดในบางจุดด้วยนะคะ อาจจะขึ้นทางด่วนมานะคะ หรือว่านั่งรถโดยสารมาก็ได้นะคะหรือว่าเพื่อนท่านใดที่สนใจมาก็ติดรถมากับเพื่อนก็ได้เช่นเดียวกัน
ครับ ใช่แล้วนะครับ ในส่วนของการจัดนิทรรศการแล้วก็ยังมีในส่วนของการแสดงภาคบันเทิงด้วยนะครับ มีการจัดแสดงเวทีใหญ่เมื่อสักครู่นี้ก็มีพิธีเปิดไปแล้วนะครับ ส่วนในแต่ละภูมิภาคทั้ง 5 ภูมิภาคก็จะมีการแสดง ของศิลปินชื่อดังนะครับในแต่ละวันด้วยนะครับ
ค่ะ
ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาแสดงความยิ่งใหญ่ในทุกๆวันนะครับในวันที่ 4 วันนี้พิธีเปิดนะครับตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปนี้นะครับก็จะมีการแสดง ชุด ในส่วนของการแสดงพิธีเปิดไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีการแสดงวงสุนทราภรณ์วงใหญ่และจะมีดาราชื่อดังนะครับคุณเบ้นปุญญาพรก็จะมาในส่วนของภาคใต้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 5 มิถุนายนจะมีการแสดงจากหญิงลีศรีจุมพลนะครับการแสดงวงดนตรี Bangkok Xylophone การสนุกสนานกับรำวงย้อนยุคด้วยนะครับ ออส 4S และพบกับติ๊กชิโร่ในส่วนของเวทีภูมิภาคภาคอีสานนั่นเองครับ ในวันที่ 6 มิถุนายนนะครับก็จะมีการแสดงจากคุณตุ๊กกี้ชิงร้อยชิงล้านการแสดงจากศิลปินลูกทุ่งชื่อดังนะครับนักร้องระดับตำนานคุณเพลินพรมแดนคุณชินกรไกรลาศและคุณบุญทนคนหนุ่ม
ค่ะ
และป๋อมแปมเทยเที่ยวไทยนะครับจะพาคุณไปเที่ยวในโซนของการท่องเที่ยวภาคกลางนั่นเองครับ
ค่ะเรียกได้ว่าน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะส่วนในโซนของภาคใต้เองก็มีเช่นเดียวกันนะคะมีสโลแกนว่าป่าสวยทะเลใสหลากหลายวัฒนธรรมค่ะมีการจำลองบ้านเรือนพื้นถิ่นภาคใต้เรือนปั้นหยาซึ่งก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะทางสถาปัตยกรรมที่งดงามทรงคุณค่าแล้วก็มีความหมายของชาวปักใต้ด้วยค่ะสัมผัสบรรยากาศวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวใต้อันหลากหลายทางวัฒนธรรมด้วยกันพบกับการแสดงวัฒนธรรมอาหารภาคใต้นะคะจากแหล่งต่างๆทั้งตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยพร้อมกับอัดแน่นไปด้วยข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวของภูมิภาคภาคใต้นะคะซึ่งทางภาคใต้เองนะคะก็ได้มีการจำลองนะคะต่างๆด้วยแล้วก็เป็นวัฒนธรรมศิลปวัฒนธรรมต่างๆที่นำมาจัดแสดงด้วยนะคะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของภาคใต้อีกหนึ่งอย่างนะคะที่นำมาจัดแสดงแล้วก็มีการจำลองถึงได้เรียกว่าเป็นการจำลองประเทศไทยทั้งประเทศเลยมาไว้ที่งานนี้งานเดียวนะคะ
ครับ อืม ครับ
คุณผู้ชมที่เที่ยวชมงานรับรองว่าคุ้มแน่นอนแล้วก็จะได้รับชมอย่างจุใจเผื่อเวลาไว้เลยนะคะทั้งวันคุณผู้ชมชมไม่หมดแน่นอนค่ะ
ครับ และนอกจากนี้อย่าลืมนะครับแพ็กเกจการท่องเที่ยวในส่วนแต่ละภูมิภาคก็สำคัญนะครับผู้ที่มาร่วมชมงานในครั้งนี้และร่วมชมงานที่ Impact นี้นะครับก็สามารถที่จะเลือกแพ็กเกจการท่องเที่ยวที่เรียกได้ว่าคุ้มค่าสุดคุ้มกันได้ภายในงานการเทศกาลท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยประจำปี 2557 นี้นะครับอย่างในส่วนของโซนภาคใต้นี้การท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อนั่นก็คือการท่องเที่ยวในส่วนของทะเลนั่นเองนะครับ ทะเลภาคใต้จะมีในส่วนของฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ฝั่งอันดามันก็สามารถเลือกแพ็กเกจกันได้นะครับในราคาสุดคุ้มแสนคุ้มกันที่งานเทศกาลเที่ยวเมืองไทย 2557 ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ปีนี้เป็นปีที่ 34 แล้วนะครับก็เรียกได้ว่าเรียก กระแส การท่องเที่ยวของคนไทยให้เที่ยวเมืองไทยกลับคืนมานะครับซึ่งในยุคของ ปัจจุบันนี้นะครับเรียกได้ว่าประชาชนคนไทยอาจจะผ่านในเรื่องราวต่างๆมามากมายแล้วนะครับในช่วงนี้เรียกได้ว่าประชาชนต้องการพักผ่อนคลายเครียดกันในส่วนของการท่องเที่ยวกันได้ในช่วงซัมเมอร์นี้
ค่ะ
high season นี้นะครับก็มาจับจ่าย เลือกแพ็กเกจการท่องเที่ยวให้เรียกได้ว่าประชาชนพักผ่อนกันตามภูมิภาคต่างๆได้ทีเดียวครับ
ค่ะนี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะคะโซนสุดท้ายเป็นโซนของภาคตะวันออกมีสโลแกนว่าสีสันตะวันออกค่ะสัมผัสกับสถานที่พักตากอากาศระดับ High End Luxury นะคะแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวเลียบชายฝั่งจุดหมายในฝันของนักเดินทางด้วยนิทรรศการที่จัดขึ้นในงานนะคะจะมีภาพนิทรรศการนะคะ 3D เสมือนยืนบนหาดทรายสวยงามมากๆเลยนะคะแนะนำให้ข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวในภูมิภาคด้วยนอกจากนี้ก็ยังมีการแสดงมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังการแสดงแฟชั่นโชว์เครื่องประดับอัญมณีที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีการจับจ่ายแบบเพลินๆกันได้เลยนะคะกับแหล่งช้อปปิ้งยอดนิยมแห่งภาคตะวันออกด้วยอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะสำหรับเครื่องประดับสำหรับสาวๆท่านใดที่ชื่นชอบในเครื่องประดับต่างหูสร้อยข้อมือนะคะสร้อยคอโอ้โหสวยงามมากๆเลยนะคะเราไม่ต้องเดินทางไปถึงภาคตะวันออกเลยนะคะมีให้เห็นที่งานนี้แล้วก็ช้อปปิ้งได้เลยในงานนี้งานเดียวเท่านั้นนะคะ
ใช่ครับ ครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีแพ็กเกจในการท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆในราคาพิเศษด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีเวทีการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยแล้วก็ร่วมสมัยที่เวทีใหญ่ด้วยนะคะคุณผู้ชมก็มีการแสดงศิลปวัฒนธรรมจากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะคะ13วิทยาลัยนาฏศิลป์ทั่วประเทศการแสดงศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นจาก5ภูมิภาคนะคะ นอกจากนี้ยังมีมหกรรมการแสดงโซน การแสดงโขนประกอบวงดนตรีออเคสตราด้วยการแสดงนาฏยศาลาหุ่นละครเล็กโจหลุยส์นะคะการแสดงดนตรีไทยประยุกต์ Bangkok Xylophone นะคะการแสดงดนตรีย้อนยุควงสุนทรภรณ์วงใหญ่ด้วยนะคะแล้วก็อีกมากมายเลยนะคะเหล่าบรรดาของวัยรุ่นก็มีให้ชื่นชมเหมือนกันอย่างแกงส้มนะคะธนทัศน์
ครับ
แล้วก็คอนเสิร์ตต่างๆอีกมากมายที่มีจนถึงวันที่8มิถุนายนด้วยค่ะ
ครับในส่วนของภาคตะวันออกนี้นะครับในส่วนของเวทีการแสดงบันเทิงก็จะมีการแสดงโขนในราชสำนักนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นนักแสดงหญิงล้วนตอนศึกนาคบาศนะครับการแสดงประกอบวงดนตรีออเคสตราซึ่งจัดเป็นพิเศษสำหรับงานเทศกาลท่องเที่ยวเมืองไทย
ค่ะ
2557 การแสดงจากโก้มิสเตอร์แซกแมนนะครับคอนเสิร์ตคิดถึงวันวัยหวานนะครับจากจิ๊บรอดอออสคิริบูลต้นแม็กอินทอชจีสุนทรสุจริตฉันวงรอยัลสไปร์และพบกับชมพู่ก่อนบ่ายนะครับในส่วนของโซนภาคตะวันออกและอีกโซนหนึ่งนะครับโซนสุดท้ายนั่นคือโซนภาคเหนือก็จะมีการแสดงคอนเสิร์ตจากแอดคาราบาวศิลปินแห่งชาติมินิคอนเสิร์ตจากแกงส้มธนทัศน์และฮั่นเดอะสตาร์นะครับและก็มีบอยพิษณุจาก AF ด้วยนะครับก็จะพาคุณท่องเที่ยวในส่วนของภาคเหนือนี่แหละครับในส่วนของ ยังเป็นในส่วนของภาคตะวันออกนะครับผลไม้ช่วงนี้กำลังออกเลยทีเดียวนะครับก็มีให้คุณผู้ชมนักท่องเที่ยวนั้นได้มาร่วมซื้อผลไม้ในงานนี้เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ ค่ะก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะที่จะมาท่องเที่ยวในงานนี้นะคะก็ขอเชิญชวนนะคะคุณผู้ชมทุกท่านเลยมาร่วมงานได้นะคะในงานที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเทศกาลเที่ยวเมืองไทยนะคะตั้งแต่วันที่ 4 จนถึงวันที่ 8 มิถุนายนนี้นะคะโดยททท.ได้จัดขึ้นปีนี้นะคะก็จัดบริเวณอาคาร Challenger 1-3 ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีค่ะยกของดีจากทั่วประเทศมาไว้ที่งานนี้งานเดียวเท่านั้นค่ะ
ครับซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมมีข้อสงสัยนะครับสามารถสอบถามไปที่เบอร์หมายเลขเบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทยนะครับที่หมายเลข 1672 ได้นะครับสำหรับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับเอาละครับในช่วงท้ายของการถ่ายทอดสดเราทั้งสองคนขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับผมจตุรพรวาจาสัตย์คุณนิสการกีตะเมกินและทีมงานสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT นำรายการลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้พบกันได้ใหม่โอกาสต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ